สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปข่าวดีนะคะ ของชาวธาตุดินนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มาดูที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าดวงที่เราจะดูต่อจากนี้เนี่ยเป็นภาพรวมนะคะ อยากให้ชาวธาตุดินเนาะหรือชาวสองนะคะ คุณสามารถรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือว่าถ้ารู้สึกว่า ตรงกับพลังงานของตัวเองนะคะ ก็ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ Corona of Fire ด้วย แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินในที่นี้นะ คุณได้ไพ่ไม้เท้าถึงสองใบเลยนะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินค่ะ ในเวลานี้นะ อาจจะมี passion กับอะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะพยายามทำมันให้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเราจะเห็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่มีอยู่นะคะ ณ ช่วงเวลาที่ เอ่อ เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย เราเห็นแล้วแหละว่ามันมีปัญหา มีความยาก มีความท้าทายนะคะ แต่มองแล้วว่าชาวธาตุดินยังมีความพยายาม ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะไปต่อกับเป้าหมายที่มันค่อนข้างใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นเป้าหมายที่มันค่อนข้างทำได้ยาก แต่คุณรู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วมันก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับตัวคุณน่ะนะคะ มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะ ต้องบอกว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าชาวธาตุดินคุณจะเริ่มแฮปปี้มีความสุขกับในเรื่องราวของความเป็นไปของตัวเองนะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสให้ตัวเองนะมีความมั่นคงหรือมีความพร้อมในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วมันส่งผลให้คุณมีสภาพจิตใจความรู้สึกที่อิ่มเอิบ มีความสุขจากข้างในนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเรามีเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเงินการงานที่เราสามารถควบคุม control ได้มันโอเคแล้วเนี่ย เรื่องของความรักเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมาย แต่บอกเลยว่ามัน เหมือนกับว่าเรามีความสุข มีความพึงพอใจดูแลตัวเองได้ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นยังไงอีกบ้างนะ ขอดูคร่าวๆนะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ The Empress พลังงานดีจังเลย โอ้โห คุณได้ทำอะไรที่มี passion กับตัวเองหรือเปล่าคะ ในช่วงเวลานี้มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขนะคะ ชาวธาตุดินหลายคนก็มีการวางแผนวางแผนในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าวางแผนให้ชีวิตมันมีความสมบูรณ์ในทุกๆด้านมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะ มาเลยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข่าวดีของชาวธาตุดินที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะ มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ มา Transformation ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่แปดดาบด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้หรือช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้เนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ เรารู้สึกว่าไม่รู้จะออกทางไหน ไม่มีช้อย ไม่มีตัวเลือกอะไรมาเลยในชีวิตมันค่อนข้างอึดอัดไปหมดนะคะ หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการได้ในรูปแบบที่เราอยากจะทำนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันเนี่ย คุณจะมีโอกาสมีทางเลือกมีช้อยนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะจะได้มีการวิเคราะห์ มีการตระหนักอะไรหลายๆอย่าง แล้วคุณจะมีโอกาสมีทางเลือกที่คุณมีทางเส้นทางที่จะเดินไปข้างหน้าค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึก อุ๊ย ทางไหนก็เป็นปัญหา เป็นอุปสรรคไปเสียหมดเลย ไม่รู้จะไปยังไงต่อนะคะ มันรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันด้วยนะคะ แล้วมองว่ามันเป็นโอกาสเป็นข่าวดีของคุณนะ ที่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเกิดขึ้น แล้วก็มันทำให้คุณมีช้อย มีทางเลือก มีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ มันรู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะแบบใช้พลังใช้เสียงมากอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีถ่ายไปหลายๆคลิปก็อาจจะมีเจ็บคอนิดนึงเนาะ อาจถ้าพูดเบาลงนะคะ ก็อาจจะต้องขออภัยด้วยนะคะ มาข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะ มีไพ่ Renewal ค่ะ The Sun ว้าว วันนี้ The Sun มาสองรอบแล้วนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญด้วยนะคะ รู้สึกว่าชาวธาตุดินนะคะ ถ้าคุณมีในเรื่องของความวิตกกังวลใจ หรือความรู้สึกที่ว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ เอ่อ มันเป็นอุปสรรค เป็นทำ เป็นสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้รับการเติมเต็มสักทีเนี่ย บอกเลยนะ มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีการ rebirth มีการที่แบบคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ในการการได้ที่จะคุณจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะในชีวิตนะ ซึ่งเรามองว่าเป้าหมายของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ การเริ่มต้นในเรื่องของการงาน หรือการประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ มองว่าพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆนะคะ ความสุขสมหวังกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วแน่นอนนะ มีการ rebirth อะไรแน่นอนค่ะ หลายคนก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันได้รับการเริ่มต้น เนี่ยคือเริ่มต้นใหม่จริงๆนะ ไม่ใช่วนกลับไปที่เดิมประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ข่าวดีของชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่ The Hermit ค่ะ Two of Water นะคะ สองถ้วยค่ะ มันขออีกหนึ่งใบนะ เจ็ดเหรียญค่ะ ช่วงเวลานี้นะ คุณจะได้เรียนรู้ตัวตนของตัวเองด้วย มีเวลาให้ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองได้เต็มที่ จะมีใครเข้ามานะคะ ที่คุณรู้สึกว่าถูกอกถูกใจ เขาคลิก หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมต่อ connection กับคุณนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสเป็นทางเลือกของความรักก็ได้ คุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตก็ได้นะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แต่เรามองว่าชาวธาตุดินน่ะจะให้เวลากับตัวเอง เรียนรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร ต้องการความรักความสัมพันธ์รูปแบบไหน หรือว่าเป้าหมายชีวิตในการงานการเงินต้องการในรูปแบบไหนอะนะคะ แล้วตัวคุณก็จะพาตัวเองไปอยู่จุดนั้น คอยประเมินดูสถานการณ์ คอยดูว่าสิ่งที่คุณทำมันควรจะไปในทิศทางไหนต่อ การลงทุนของคุณควรจะไปในทิศทางไหน ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก หรือว่าการลงทุนในเรื่องของการเงินการงานก็ตามนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ outcome นะ มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาค่ะ มีไพ่ Knight of Fire นะคะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่แปดเหรียญค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ก็บอกเลยว่าเก้าเหรียญมาอีกแล้วนะคะ คุณจะแฮปปี้แหละ มีความสุขกับตัวเอง รู้สึกว่าคุณน่ะเติมเต็มความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ มีงาน มีเงิน เรานอนหลับกินอิ่มสบาย รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือ passion ในการใช้ชีวิตแล้ว ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ คุณอาจจะออกไปเจอโลกกว้าง อาจจะออกไป adventure อะไรต่างๆ คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำสิ่งต่างๆที่ตัวเองอยากทำด้วย passion นะคะ หลายคนมีงานอดิเรก มี สิ่งที่คุณหลงใหลอะ มีกิจกรรมอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องโฟกัส หรือว่าอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรก็แล้วแต่ มันมีจุดที่คุณจะไปโฟกัสกับเรื่องราวนั้นๆค่ะ ซึ่งมันมองว่าหนึ่งในนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของการเงิน อ่า สิ่งที่ทำให้คุณมีทักษะมีอะไรเพิ่มพูนแล้ว การเงินก็เรียกว่ามั่นคง แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ชาวธาตุดินนะ The Emperor ค่ะ King of Air นะคะ ราชาถือดาบ สี่ถ้วยค่ะ บอกเลยว่าเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็น ช้อยส์ เป็น ออปชัน ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณไม่ได้อยากสนใจ ไม่อยากโฟกัส คุณไม่ต้องไปโฟกัสจุดนั้นก็ได้ คุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณค่ะ เคารพในตัวตน เคารพในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็การบริหารจัดการ การจัดการอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าช่วงเวลาต่อจากนี้คุณจะสามารถควบคุม control ได้ อยากให้มีสติ อยากให้ใช้เหตุผลนะ หรือว่ามีภาวะความเป็นผู้นำอะ คุณก็สามารถผ่านหลายๆเรื่องที่คุณต้องจัดการไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มันก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรค การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็สิ่งดีๆ มันกำลังจะเข้าสู่ชีวิตคุณแล้วนะคะ ความมั่นคง ความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน การงาน รวมถึงความรู้สึกของคุณก็จะได้รับการเติมเต็ม หรือว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ รับพลังงานบวกๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ